คือมันเหมือนฉากเปิดในหนังแอคชั่นเลยนะคะ แบบว่าเช้ามืดที่นครหลวงเวียงจันทน์กำลังเงียบๆอยู่ดีๆ ก็มีเสียงรถชนดังลั่น แล้วก็ตามมาด้วยเสียงปืนสนั่นเลย พอทุกอย่างเงียบลงก็พบว่ามีคนเสียชีวิตสองคนอยู่กลางถนน
ครับ คนหนึ่งเป็นผู้หญิง อีกคนเป็นชายชุดดำที่เราก็คาดกันว่าเป็นมือปืน
ใช่ค่ะ แต่เรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกเหตุการณ์นี้กัน โดยมีหลักฐานชิ้นสำคัญเลยคือภาพจากกล้องวงจรปิดที่แบบบันทึกไว้ได้หมดเลยวินาทีต่อวินาที
ใช่ครับ ซึ่งมันทำให้เราได้เห็นภาพชัดขึ้นมาก
เราจะมาไล่เรียงกันดูเลยค่ะว่า จริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วทำไมทฤษฎีที่ว่าเมียหลวงสั่งเก็บ ถึงกลายเป็นประเด็นที่คนสนใจกันมากขนาดนี้
จนกลายเป็นโศกนาฏกรรมในที่สาธารณะเลย แล้วการมีภาพวงจรปิดเนี่ย มันทำให้เราไม่ได้แค่นั่งคาดเดากันไปเอง แต่เราได้เห็นกลยุทธ์การลงมือจริง ๆ เห็นจุดที่แผนมันผิดพลาด แล้วก็เห็นการเอาตัวรอดที่ไม่ธรรมดาเลยครับ
อือหือ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะมากเกี่ยวกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น
งั้นเรามาเริ่มจากภาพรวมกว้างๆก่อนนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดช่วงเช้าตรู่เลย วันที่ 14 ธันวาคม ปี 2026
ครับ
ในย่านที่อยู่อาศัยที่ค่อนข้างจะสงบมาก คือบ้านสีห่วง ศาลาสามในเวียงจันทร์ ผลสุดท้ายก็คือมีผู้เสียชีวิตสองคน เป็นผู้หญิงหนึ่งคน แล้วก็ชายชุดดำที่ปิดบังใบหน้าเอาไว้อีกคนหนึ่ง
ครับ
แล้วพอข่าวแพร่ออกไปเท่านั้นแหละ
โห โลกออนไลน์นี่ลุกเป็นไฟเลย
ใช่เลยครับ
ทฤษฎีที่แตกออกเป็นสองทางหลักๆ ทันที
ทางแรกนี่คืออะไรนะคะ
ทางแรกที่คนพูดถึงกันน้อยกว่า คือมองว่าเป็นการปล้นทรัพย์ที่มันผิดแผนไปหน่อย คือมีการต่อสู้ขัดขืนก็เลยบานปลายเป็นยิงกัน แต่ทฤษฎีนี้มันดูไม่ค่อยจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ทำไมล่ะคะ
เพราะลักษณะการก่อเหตุมันไม่เหมือนปล้นเลยครับ ส่วนทฤษฎีที่สองนี้สิ ที่กลายเป็นกระแสหลักทันที คือนี่เป็นการฆาตกรรมที่วางแผนมาอย่างดี โดยมีปมมาจากเรื่องชู้สาว
อ๋อ ที่เรียกกันติดปากว่าเมียหลวงสั่งเก็บเมียน้อย
ใช่เลยครับ แล้วก็จ้างทีมมือปืนมาจัดการ
แล้วการที่หนึ่งในคนตายคือชายชุดดำที่น่าจะเป็นมือปืน มันยิ่งทำให้ทฤษฎีนี้ดูน่าเชื่อถือขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันเหมือนเป็นหลักฐานของภารกิจที่ล้มเหลว
อืม
ที่มือปืนเองก็ต้องมาสังเวยชีวิตไปด้วย มันทำให้เรื่องราวมันมีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลย
มันไม่ใช่แค่การฆ่าแล้วหนีไปได้เฉย
ใช่ครับ แต่มันคือปฏิบัติการที่ผิดพลาดอย่างรุนแรง ซึ่งจุดนี้แหละที่ทำให้เรื่องมันน่าติดตามขึ้นไปอีก ว่าอะไรคือตัวแปรที่ทำให้แผนของคนร้าย พังไม่เป็นท่าแบบนี้
งั้นเรามาเริ่มแกะรอยจากสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดกันเลยดีกว่าไทม์ไลน์จากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ เหมือนเราได้ดูหนังที่ค่อยๆ เปิดปมออกมาทีละฉากเลย
ครับผม
เริ่มต้นที่เวลา6โมง36 นาที กล้องจับภาพรถยนต์สีขาวคันหนึ่งเข้ามาจอดหน้าอพาร์ตเมนต์
ฉากแรกนี่ก็มีประเด็นน่าสนใจแล้วนะครับ
ยังไงคะ
เราจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งลงจากรถ เดินเข้าไปในที่พัก เหมือนแป้วของ ส่วนผู้ชายในชุดขาวที่มาด้วยกันเนี่ยเขาก็ลงจากรถเหมือนกัน แต่เขาเดินไปอาเจียนอยู่ข้างๆทาง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เห็นในคลิปท่าทางเหมือนคนเมาหนักมากเลย
ใช่เลยครับ ซึ่งตรงนี้เป็นรายละเอียดเล็ก ๆ ที่สำคัญมากนะ
สำคัญยังไงคะ มันบอกอะไรเราได้บ้าง
มันบอกเราถึงสภาพของคนทั้งคู่ในตอนนั้นครับ คือเวลาเกือบ7 โมงเช้าแล้วนะ แต่ยังมีอาการเมาหนักขนาดเนี้ย แสดงว่าทั้งสองคนน่าจะเพิ่งกลับมาจากการสังสรรค์ หรือดื่มมาตลอดทั้งคืนเลย
อืม
ซึ่งในมุมของคนร้ายที่อาจจะซุ่มดูอยู่ พวกเขาก็คงประเมินสถานการณ์ว่า นี่คือเป้าหมายที่อ่อนแอ
อ๋อ
เป็นผู้หญิงหนึ่งคนกับผู้ชายที่เมาจนแทบจะยืนไม่ไหว นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความประมาท ที่นำไปสู่ความล้มเหลวของแผนทั้งหมดได้นะ
เป็นการมองที่น่าคิดมากค่ะ แล้วเรื่องก็เดินหน้าต่อ พอผู้หญิงกลับขึ้นมาบนรถ ชายชุดขาวก็ตามขึ้นไป ตอนนั้นคือ6โมง38นาที ทุกอย่างเหมือนจะไม่มีอะไรแล้ว แต่ทันใดนั้นเอง
มาแล้ว
รถยนต์สีแดงปริศนาคันหนึ่งก็เร่งเครื่องพุ่งเข้าชนท้ายรถสีขาวอย่างจังเลยค่ะ
แรงปะทะนี่ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะ
ไม่ใช่เลยค่ะ ดูจากภาพแล้วคือตั้งใจชนเต็มๆ จนรถสีแดงเสียหลักถลายตกลงไปในร่องน้ำข้างทาง
นี่คือกลยุทธ์การซุ่มโจมตีแบบคลาสสิกเลยนะ เขาเรียกว่าเทคนิค force out
Force out.
ครับ คือการบังคับให้เป้าหมายออกจากรถ การชนไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อทำลายรถ แต่เพื่อบีบให้คนข้างในต้องลงมา ล่อให้ออกมาจากพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง มาอย่างพื้นที่สังหาร หรือ kill zone ที่ทีมจู่โจมเตรียมไว้แล้ว
โห แสดงว่าคนวางแผนนี้ไม่ธรรมดาเลย
ไม่ใช่พวกมือสมัครเล่นแน่นอนครับ เขามีความเข้าใจในยุทธวิธีระดับหนึ่งเลย
แล้วมันก็ได้ผลจริง ๆ ค่ะ เพราะทั้งผู้หญิงและชายชุดขาวตัดสินใจลงจากรถทันที อาจจะด้วยความตกใจหรือคิดว่าเป็นแค่อุบัติเหตุธรรมดา
ครับ ก็คงอยากจะลงไปดู หรืออาจจะอยากไปช่วยคนในรถสีแดงด้วยซ้ำ
ซึ่งการตัดสินใจก้าวลงจากรถในตอนนั้น มันเหมือนการเดินเข้าสู่กับดักที่คนร้ายวางไว้เป๊ะๆเลย
เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องราวอย่างแท้จริงเลยครับ ถ้าพวกเขาล็อกรถแล้วโทรแจ้งตำรวจ หรือขับรถหนีไปเลยนะ
เรื่องก็อาจจะไม่จบแบบนี้
ใช่ครับ แต่มันก็พูดง่ายเมื่อเราเห็นภาพทั้งหมดแล้วนะ ในสถานการณ์จริงที่ตื่นตกใจ การลงไปดูก็เป็นปฏิกิริยาที่เข้าใจได้ของคนทั่วไป
แล้ววินาทีที่พวกเขาเดินเข้าไปใกล้รถสีแดงที่อยู่ในร่องน้ำนั่นคือตอนที่นรกเปิดฉากขึ้น
ครับผม
ชายชุดดำสองคนโผล่ออกมาจากไหนก็ไม่รู้ ปรากฏตัวขึ้น แล้วก็เปิดฉากยิงใส่ผู้หญิงทันทีเลยแบบไม่พูดอะไรทั้งสิ้น
เธอเสียชีวิตทันทีตรงนั้นเลย
ใช่ค่ะ การลงมือที่รวดเร็วแล้วก็มุ่งเป้าไปที่ผู้หญิงคนเดียวแบบนี้
มันตอกย้ำทฤษฎีการลอบสังหารให้ชัดเจนขึ้นไปอีกครับ
ชัดเจนเลยว่าไม่ใช่การปล้น
ไม่ใช่แน่นอน เพราะไม่มีความพยายามจะชิงทรัพย์สินอะไรเลย เป้าหมายคือชีวิตของเธอคนเดียวเท่านั้น แต่สิ่งที่คนร้ายคาดไม่ถึง และเป็นสิ่งที่เปลี่ยนเกมทั้งหมด กำลังจะเกิดขึ้นในวินาทีถัดไป
ตรงนี้แหละค่ะที่น่าทึ่งที่สุด ชายในชุดขาวที่เมาหนักจนต้องลงไปอาเจียนข้างทางพอเห็นคนของตัวเองถูกยิงต่อหน้าต่อตา แทนที่จะวิ่งหนีเอาตัวรอด เขากลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด
เขาชักปืนที่พกติดตัวออกมา
แล้วเปิดฉากยิงสวนกลับไปที่กลุ่มมือปืนทันทีเลยค่ะ
คือต้องนึกภาพตามนะครับ คนที่อยู่ในสภาพมึนเมา ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ช็อกสุดขีด แต่กลับมีสติพอที่จะชักอาวุธ แล้วยิงต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
มันไม่ธรรมดาเลยจริง
ไม่ธรรมดาเลยครับ ปฏิกิริยาของคนทั่วไปคือแข็งทื่อ หรือไม่ก็วิ่งหนี แต่เขากลับเข้าสู่โหมดต่อสู้ได้ในทันที
ๆ
นี่เป็นสิ่งที่บอกเราว่า ผู้ชายคนนี้ต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่
แล้วผลของการยิงปะทะก็คือ ชายในชุดขาวแม่นกว่า
ๆ ครับ
เขายิงมือปืนชุดดำเสียชีวิตไปหนึ่งคน ซึ่งก็คือศพที่เราเห็นในที่เกิดเหตุนั่นเอง
พอเพื่อนร่วมทีมโดนยิงร่วง มือปืนอีกคนก็เสียขวัญแล้ว
รีบวิ่งหนีหายไปเลยค่ะ จากนั้นชายในชุดขาวก็รีบกลับขึ้นรถแล้วขับหนีออกจากที่เกิดเหตุไปอย่างรวดเร็ว
ทิ้งไว้แค่ความงุนงง ศพสองศพ แล้วก็ปริศนาก้อนมหึมา
ถ้าเราถอยออกมามองภาพรวมทั้งหมด
ครับ เราจะเห็นแผนการที่วางมาค่อนข้างดี แต่กลับล้มเหลวเพราะปัจจัยเดียวที่ผู้บงการและทีมสังหารมองข้ามไปโดยสิ้นเชิง
นั่นก็คือชายชุดขาว
ใช่เลยครับ พวกเขาอาจจะคิดว่าเป็นแค่ตัวประกอบที่ไม่มีความสำคัญอะไร แต่เขากลับกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำลายแผนทั้งหมด
คำถามใหญ่ที่ตามมาทันทีเลยก็คือ ชายชุดขาวผู้รอดชีวิตคนนี้เป็นใคร การที่คนคนหนึ่งพกปืน และไม่ใช่แค่พก แต่ใช้มันได้อย่างคล่องแคล่วเยือกเย็นภายใต้ความกดดันมหาศาล
แถมยังอยู่ในสภาพมึนเมาอีกต่างหาก
ใช่ค่ะ มันทำให้โปรไฟล์ของเขาน่าสนใจมาก
ใช่ครับ มันตัดตัวเลือกคนธรรมดาทั่วไปออกไปได้เลย ความสามารถในการยิงต่อสู้แบบนี้มันบ่งบอกถึงการฝึกฝนมาอย่างดี
เรากำลังพูดถึงคนที่เป็นตำรวจทหารหรือเปล่าคะ
หรือหน่วยงานรักษาความปลอดภัยระดับสูง หรือเขาอาจจะเป็นนักธุรกิจผู้มีอิทธิพลที่ต้องมีอาวุธและการป้องกันตัวอยู่ตลอดเวลา แต่ในวันนั้นเขามาคนเดียว ซึ่งแต่ละความเป็นไปได้เนี่ย มันก็จะโยงไปถึงแรงจูงใจในการสังหารที่อาจจะซับซ้อนกว่าแค่เรื่องรักสามเศร้าก็ได้
นั่นสิคะ ถ้าเขาเป็นตำรวจหรือทหาร เรื่องมันก็อาจจะโยงไปถึงคดีความที่เขาทำอยู่หรือเปล่า
ก็เป็นไปได้
หรือถ้าเขาเป็นผู้มีอิทธิพล ก็อาจจะเป็นความขัดแย้งทางธุรกิจก็ได้ ทฤษฎีเมียหลวงสั่งเก็บอาจจะเป็นแค่ฉากหน้าเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ
มีความเป็นไปได้ทั้งนั้นเลยครับ และมันยังนำเราไปสู่คำถามเกี่ยวกับตัวมือปืนด้วยนะ การที่ถูกยิงสวนกลับจนเสียชีวิตได้ง่าย ๆ แบบนี้ มันทำให้เกิดข้อสงสัยในความเป็นมืออาชีพของพวกเขาเหมือนกัน
ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ ว่าตกลงแล้วพวกเขาเป็นมือปืนอาชีพที่แค่ประเมินสถานการณ์ผิดพลาด หรือจริง ๆ แล้วเป็นแค่มือปืนรับจ้างราคาถูกที่ทำงานพลาดกันแน่
ถ้าเป็นอย่างหลัง มันก็บอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับผู้ว่าจ้างได้เหมือนกันนะ
อืม
ถูกต้องครับ ถ้าผู้ว่าจ้างมีเงินแต่ไม่มี connection ในโลกอาชญากรรม ก็อาจจะไปจ้างทีมที่ไม่เก่งพอทำให้งานออกมาหละหลวมแบบนี้ แต่ผมมองว่าปัจจัยหลักน่าจะมาจากการประเมินสถานการณ์ผิดพลาดมากกว่า
ประเมินต่ำไป
ใช่ครับ พวกเขาได้ข้อมูลมาว่าเป้าหมายคือผู้หญิง และคนที่มาด้วยเป็นแค่คนเมาที่ไม่มีพิษสงอะไร การประเมินคู่ต่อสู้ต่ำเกินไปนี่แหละครับ ที่เป็นจุดตายของแผนนี้เสมอ
พอเรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในย่านที่อยู่อาศัยที่ปกติเงียบสงบ มันส่งผลกระทบในวงกว้างยังไงบ้างคะ คือมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดในที่เปลี่ยวแต่เกิดหน้าบ้านคนอื่นเลย
ผลกระทบทางจิตวิทยามันรุนแรงมากครับ มันทำลายความรู้สึกปลอดภัยของคนในชุมชนอย่างสิ้นเชิง ลองนึกภาพว่าเรากำลังเตรียมตัวไปทำงานตอนเช้า แล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหน้าบ้าน
โห แค่คิดก็น่ากลัวแล้ว
มันเปลี่ยนความรู้สึกที่เรามีต่อสภาพแวดล้อมที่เคยคิดว่าปลอดภัยไปโดยสิ้นเชิงเลย มันทำให้คนรู้สึกว่าความรุนแรงระดับนี้มันใกล้ตัวกว่าที่คิด
แล้วการที่เรื่องนี้กลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดีย มีการถกเถียงวิเคราะห์กันไปต่างๆ นานา มันมีความหมายว่ายังไงในภาพรวมคะ
มันแสดงให้เห็นว่าสังคมกำลังให้ความสนใจและกังวลกับอาชญากรรมที่โหดเหี้ยมมากขึ้น เรื่องราวที่มีปมชู้สาว มีการหักมุม มีตัวละครลึกลับ มันเป็นพล็อตที่ดึงดูดความสนใจของพวกคนได้ง่ายอยู่แล้ว
อืม
แต่มันก็สะท้อนถึงความกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ด้วยเช่นกัน อีกด้านหนึ่งมันก็สร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาและความคาดหวังของสังคม เพื่อคลี่คลายคดีและจับกุมคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดมาให้ได้
ซึ่งนั่นก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะตัวละครสำคัญที่สุดที่รอดชีวิตไปได้ก็หายตัวไปเลย
ใช่ครับ
เขาไม่ได้เข้าให้ปากคำกับตำรวจในทันที ซึ่งมันก็ยิ่งเพิ่มความลึกลับกับตัวตนของเขาเข้าไปอีก
ใช่ครับ การที่เขาเลือกที่จะหนีไปแทนที่จะอยู่รอพบเจ้าหน้าที่ มันก็เปิดประเด็นให้ตีความได้อีกหลายอย่าง เขาอาจจะกลัวว่าตัวเองจะตกเป็นผู้ต้องสงสัย หรืออาจจะมีเหตุผลอื่นที่เขาไม่อยากให้ตำรวจรู้ว่าเขาเป็นใคร และไปทำอะไรที่นั่นในเวลานั้น ทุกการกระทำของเขามันเต็มไปด้วยปริศนาจริง
สรุปแล้วจากการเจาะลึกข้อมูลที่เรามีในวันนี้ เราได้เห็นภาพของแผนลอบสังหารที่วางแผนมาเป็นอย่างดีในทางทฤษฎี แต่กลับล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในทางปฏิบัติ
ๆ ครับ
เราได้เห็นการต่อสู้ที่พลิกผันและไม่คาดฝัน ซึ่งเปลี่ยนโฉมหน้าของเหตุการณ์ไปทั้งหมด และที่สำคัญที่สุดคือ เรายังคงเหลือปริศนาชิ้นใหญ่ทิ้งไว้ ทั้งตัวตนที่แท้จริงของชายผู้รอดชีวิตและแน่นอน
ใครคือผู้บงการที่ชักใยอยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดนี้
ใช่ค่ะ
และสุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
นอกเหนือไปจากคำถามที่ว่า ใครคือผู้บงการแล้วเนี่ย บางทีอาจจะมีคำถามที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ อะไรคือสภาวะแวดล้อม หรือแรงกดดันทางสังคม ที่ผลักดันให้ความขัดแย้งส่วนตัว ไม่ว่าจะเรื่องความรักหรือธุรกิจ สามารถปะทุกลายเป็นความรุนแรงระดับนี้ในที่สาธารณะได้
อืม น่าคิดมากค่ะ
เรื่องราวนี้มันสะท้อนให้เห็นอะไรเกี่ยวกับการที่คนบางกลุ่ม เลือกใช้ความรุนแรงเป็นทางออกมาแก้แค้นส่วนตัว แทนที่จะพึ่งพากระบวนการยุติธรรมตามกฎหมาย นี่อาจจะเป็นภาพสะท้อนที่น่ากลัวกว่าตัวคดีเองก็ได้ครับ